สวัสดีครับของผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
โอ้ยมะเขือเทศน้อยของเฮา
มักเล่น
อืมแดงเลยเด้อดกขนาดเลย
นี่ดิ
ต้นไหนก็ได้ ลึก
ปกติสิให้บ่าวเคนมาเก็บมะเขือเทศไปตำใส่บักแตงยามเช้า มาเก็บผักที่เราปลูกนี่บ่าวเคนเอานี่เอาจักสามหน่วยเด้อ
อืม อืม เอาแดง
เอาแดงๆดกดกเด้อจ้ะนี่มันยังบ่สุกเต็มที่
ๆนี่ นั่นนะ
นี่ มะเขือเทศเออ
เลือกเอาแดงๆทางหลังก็มี
เออเออเอาข้างหลังนั่นก็ได้
ดกขนาดเลย
พอ
โอ้มันอยู่สามต้นนี่กินกับบ่เบิด
นี่ <laughs> ดิอันนี้ก็
สี่ต้น
สี่
อืม
แต่ต้นนั้นเหี่ยวเหี่ยวมันเป็นอะไรบ่รู้เนี่ยนะ
<laughs> มันน้อยแต่ที่แรกนะแค่เป็นหมากพวก
เออ
หยวก
พริกหยวกเออมันมีสองแบบพริกหยวกก็ได้
นี่สีเขียวเนาะนี่
มีสีเขียว
สีเขียว
อันนี้มาพริกโอ้ยเดี๋ยวสมปลาสมปลาเป็นแล้วค่อยมา เอาไปกินกับดกขนาดเลยฟู
ดกขนาดเลย
เม็ดขาวๆแบบนี้กินแซ่บ
เมื่อวานบางทีก็เอาไป เฮ็ดกินอยู่
ทำเมนูอะไร
ผัดกะเพราเมื่อวาน
ผัดกะเพรา
ใส่พริกหยวก
เอาไปผัดใส่หมูเมื่อวานนี้โอเคเก็บแตงให้เน่
นี่นี่ เต็มเลย
สติ๊กเห็นแตงพอตำแล้วหน่วยนึง
ดกขนาด
บรรยากาศยามเช้ากับตามหมู่บ้านต่างๆกับผู้ใหญ่บ้านกับสิประกาศโน่นนี่นั่นเนาะ เมื่อวานสติ๊กเอาไปใส่ต้มเส้นได้นี่
งาม
ต้มเส้นกินกับน้องอันดาหนาวๆเลย จับเครื่องมานู่นนี่นั่นเลย นี่แหละพักอีกหนึ่งเมนูงามขนาดเลยจ้ะ
งาม
ต้มเส้น
ปีไหนปีนั้นงามไม่ดี
ผู้ ต้นหอมหรือผักหอมบวบผู้
มันก็งาม
บวบก็เลื่อยแล้วผู้ถั่วอันนี้ก็ได้กินแล้วคือการ
ดอกแล้วนี่นี่นี่
ออกดอกแล้วออกหมากแล้วแต่บอกเคนเพียมันขึ้นน่ะบอกเคนบ่มาฉีดให้เนี่ยนี่พี่น้องเห็นบอก
มากแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยฆ่า
นี่นี่เห็นบ่นี่เพียนี่
ไล่เพี้ย
อืมอืม
เพี้ยเริ่มมา
นี่บักแตงบ่งามแหม
บอกงาม
อืมแต่ที่ว่าเก็บไปตำเลย นี่
อืม
พี่น้องเบิ่งหน่วยแตงนี่ ได้อยู่นะเอาไปตำ
อะไรเยอะ
คาบนึงอยู่ นี่นี่ก็อีกหน่วยนึงนี่บอกเคน
<laughs>
ไป
เนื้อกระต้อยนี่ฮะ
พุ่นฟังผู้เออ
อืมอืม
ใหญ่หลายจนแนมบ่เห็น ไปดิเบิ่งหน่วยแตงก็ใส่มือใส่มือ
<laughs>
เอามะเขือเทศดิ
นี่สิ
เออคือบ่ใส่นำกันเออถือไว้เห็นอย่างเอาชามมาเพื่อ
<laughs> ลืม
เออนี่
ทั่ว
เดี๋ยวสติ๊กสิไปเก็บให้อีตู่ก่อนสติ๊กสิตำแตงกับเมนู เออมันอย่างก็สติ๊กบอกบอกเค็มกิน
เก็บปลาเก็บไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาที่ไปยกยอ
แต่งเรียบร้อยแล้ว
พอดีจ้ำเศร้านี่
<laughs>
แกงหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มใส่ปลาแต่นี่ดิ ตัดหัวตัดหัวปลา น่ากินมากมามาพี่น้องข้าวเช้านำกันจ้า
มา
มามา
แซ่บแซ่บฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนบ่ฮ้อนแล้วเบิ่งเอา
อืม
อืม
หน้าต่าง เป็นอย่าง
แมวจะเข้าเฮือนบ่
แม่งเข้าเลย แง่หน้าต่างเดี๋ยวเปิดได้หรอ
อืมความเก่งของแมว
คลืดเลยหน้าต่างเรียน อืม
กินแล้วก็รอช่าง ขึ้นโค้งแล้วมื้อนี้
ขึ้นโค้ง
อืม อืม เป็นหยังดอก
ข้าง ข้างหัว
อืม ถ้าเป็นบ้านบ่าวเคนเพิ่นสิว่า ย้านกลัวจำทางกลับบ้านบ่ได้ติว่าซั่น
อืม ทางไว้
อืม ไปเทื่อแรกงงกับคำนี้
อืม
มันยังจำทางกลับบ้านบ่ได้ติ เอ็ดเอาตักแกงยศมานำที่เฮา
หยุด
เฮากินหั่นนะอ๋อ
อืมอากาศอุ่นขึ้นนะ
อุ่นขึ้นมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด
เมื่อนี้
เค็มบ่จำตำแตงนำบ่ สดเอาก็ได้เด้อ
ตำแตงแต่เช้า
อืมก็เศร้าด้วยเหรอ
ชิมมึงเด้อ
เบิ่ง แซ่บ
อืม
หาอยู่หากินง่ายๆนะมื้อนี้ สมพักก่อนสองมื้อแล้ว ยังบ่เปรี้ยวปานใดมื้ออื่นยังกิน จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายมื้อ ถอนมือช่างมาขุดหลุม
ปีนี้ฝนยังมาทำดอกมะม่วงอยู่
กุมภาเลยเนาะ
อืม
ปกติห้ำเลยได้
กลางมกราเลย
อืมมกรากุมภาครับ
กลางมกราแล้ว
อืมมักเลนนี่มันสมแซ่บเด้สมนัวมันออกแบบ นั่นแหละบ่สมจนเกินไปบ่ได้ใส่มะนาวด้วยนี่
ดี ฝนทำดอกมะม่วงมาได้พาพี่น้องเลาะป่าไผ่ประสะ เพื่อเจอเห็ดผึ้งเหลืองมาแม่นอย่างดอก ช่วงนั้นเนาะ
อืม
ฝนลงฮะ จักหน่อยจักหน่อย
ปีนี้เพิ่นว่าสิแล้งได้บ่เคน
<laughs> จะย่านฮะสิแล้วเหรอ
อืม แม่นบ่พี่น้องมันสิแล้งบ่ปีนี้
พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าไว้ว่า
ก็อย่าปีนเฮาสิดำนาเอาเนาะ
<laughs> มัน
เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเฮาจังดำจังเอาก้าเฮาหว่านเฮา
แล้งแล้วเรียบร้อย
เอ่อสามสิบเมษาเฮาหว่านแล้วปีที่แล้วค่ะ
<laughs> หว่านไว ฝนมาไว
ปีนี้อย่าพึ่งนะ
อากาศ
ทำมันจะแรงอย่าพึ่งหว่านเด้
แต่ละปีก็บอกยากแล้ว
นับมือ
มือเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
นับมือ ทุกอย่างแปรปรวนไปเบิด
อืม
บ่เคยหนาวก็ได้หนาวบ่เคยแล้งก็ได้แล้งบ่เคยร้อนก็ได้ร้อน
อืม
บ่เคยท่วมก็ได้ท่วม คือจังน้ำท่วมปีที่แล้วในรอบสี่สิบห้าสิบปีแบบนี้
สิบ <laughs> แล้วหลายสิบปีแบบ
อืม
เขาเขาเกิดมายังบ่เคยเจอเลยกระบี่
ภาคใต้ก็สามสิบปีอยู่ไสก็
อืม นี่แหละ
อยู่ไสบ่เอาให้ลุงกิน
อืม
กระบี่บ่เคนว่ะ <laughs> ภาคเหนือ อืม ฮู้ไปเบิดบ่เคน อยู่แถว น้ำท่วมอยู่ไสนครศรีภาคใต้เนาะในรอบสามสิบสี่สิบปีอะนะก็ได้
ใช่ อืม
ท่วมหนักได้รอบปีเมื่อกี้นี่
อืม
เหนือก็ท่วมหนัก อากาศนับมื้อหยังวะ แต่อากาศหนาวในรอบสิบปีอีสานนี่ค่ะ
อืม
มันไม่ได้หนาวมานานเลย ตะกี้มันหนาวมันเลยเศร้าหนาวแล้วมันก็กลับมาหนาวอีก
ใช่
มันบ่งบอกถึงภัยธรรมชาติพร้อมเลยเนาะ
อืม แปรปรวน
ลมกับลมแห้งเนาะ ลมพายุกับตะย่าน
อากาศแปรปรวน
อืม
คิดว่าหนาวจนรุ่นติดลบก็มีอ่ะเหนืออืม
เพิ่นว่าภัยธรรมชาติที่เอาคืนมนุษย์เพิ่นว่าแม่นอยู่บุ แม่นอยู่ได้เฮาทำลายเนาะ บางทีเฮาก็ทำลายเด้อย่าว่าบ่ทำลายเด้ป่ามันหายไปหลายอยู่เด้ ป่าเฮ็ดป่าหยังน่ะคุมื้อนี่มันบ่ยั่งแล้ว เพิ่นเอาไปปลูก มันสำปะหลัง
โลกร้อนบ่
ไปปลูกอ้อยเบิดแหละอืม ก็จึงเชื่อว่าหลายพื้นที่หันที่เฮาเคย เป็นป่ามีหยังบัดคุมื้อนี่บ่มีแล้ว
มันมีอ่ะ ความเจริญเข้าถึงแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
บางพื้นที่เคยเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาคุมื้อนี่กลายเป็นบ้านจัดสรรไปแล้ว
ความเจริญเข้าถึงก็เรียบร้อยไปแล้วป่า
อืม แตงก็พอดีแซ่บเป็นหน่วยเดียวบ่เบิดต้นหน่วยสุดท้ายพร้อม
อืม อืม ปลาน้อยก็แซ่บ แกงหน่อไม้ส้ม
เมนูเจริญอาหารนี่โล่งคอแต่เช้าๆก็บ่เช้าด้วยจ้ะตอนนี้แปดโมงนะ
เราช่องมา
อืมเนี่ยก็ช่างมาแล้วกำลังเดินทาง อันบ่าวเคนเท่ากัน กินอ่างพี่น้องสำนี้แหละเช้านี้
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า